ผีบิดกีที่สระว่ายน้ำนปจตบิดหมดไม่สนที่ใด แนะนำหนังกีกับ Goove Review เป็นเวลาตี 1อีกเช่นเคยตามสูตรเป๊ะๆ ที่บ้านของไอ้พวกวัยรุ่นหัวโปกกำลังจัดปาร์ตี้ริมสระกันอย่างเมามัน วัยรุ่นสาวที่ชื่อนิโคก็ยืนมองอะไรบางอย่างเหมือนกับว่ามีอะไรผิดปกติ ใช่มันคือผีสาวยิ้มสวยบิดกีในชุดเดรสสีเหลืองที่กำลังยืนจ้องเธออยู่ริมสระคิดถึงกูละสิ <laughs> กูกลับมาแล้วจ้า คราวนี้กูอยากมา dancing ให้กีระเบิดเถิดเทิงไปเลย เธอก็แบบจ้องกูนักใช่ไหม กูก็จ้องกลับค่ะ อย่ามั่นเนาะ มาเอาแล้ว จากนั้นเพื่อนชายคนสนิทของเธอก็เดินมาเรียก แต่เธอก็ยังยืนเอ๋อยืนอองน้ำปะเชงอยู่ เพื่อนชายคนสนิทก็ถามเธอว่า เธอยืนจ้องอะไรอยู่อ่ะ ผู้หญิงคนนั้นไงในชุดเดรสสีเหลืองอ่ะ ใครเชิญมันมาวะ กูนึกว่าโกโกวาบิดกีซามิดา อีนั่นทำกูขนกีลุกจริงจังนะเนี่ย ฮะ ผู้หญิงคนไหน กูเห็นในงานมีแต่กระเทย กูไม่เห็นจะมีใครใส่ชุดเดรสสีเหลืองเลย ผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นไงอีโง่ มึงไม่เห็นหรอ จากนั้นพอเธอหันไปอีกที อีนั่นก็หายไปแล้ว โอเค กูว่ามันเมาน้ำป้าเชงแน่ๆเลย กูไปก่อนล่ะ เธอก็ยังคงยืนเอ๋อต่อไป จนกระทั่งมีข้อความจากคนที่คุณก็ไม่รู้ว่าใครเด้งขึ้นมาว่า Hi จากนั้นก็กดบล็อกไปเลย โรคจิตนักนะอีบ้า แต่ก็ยังไม่ทันไรเลย ก็มีข้อความเด้งขึ้นมาอีกว่า Hi อีกแล้ว อุ้ย อารมณ์เสีย กูเพิ่งจะบล็อกมึงไปแท้ๆ ต้องให้กูบล็อกมึงอีกรอบใช่ไหม และยังไม่ทันไร แม่งก็เอาอีกแล้ว ทักมาว่า Hi เซาซีอยู่นั่นแหละ จะจีบก็รีบจีบ ไม่มีคิวเลยเนี่ย ไม่มีใครกล้าจีบ หมายถึงตัวกูเนี่ยแหละ แต่คราวนี้เธอก็พิมพ์กลับไปว่า มึงเป็นใครอ่ะ จากนั้นมันก็บอกว่าเงยหน้าขึ้นมาสิ พอเธอเงยหน้าขึ้น ทุกคนก็หายไปหมดเลย เธอก็หันไปมองรอบๆ แล้วก็เดินไปที่สระน้ำฮัลโหล มีใครอยู่ไหม พอดีฉันอยากได้น้ำป้าเชงเพิ่มอ่ะ มีใครเติมให้หน่อยได้ไหม พอเธอเดินกลับไปผีสาวยิ้มสวยบิดกีก็ค่อยๆ ผุดขึ้นมาจากน้ำ เธอก็เหมือนรู้ตัวว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลก็เลยหันไป แต่ก็ไม่พบอะไร แต่ก็ตามสูตรนั่นแหละ พอเธอหันมาผีสาวยิ้มสวยบิดกีก็มาปรากฏตรงหน้าเธอ พร้อมฉีกยิ้มอย่างเป็นมิตรให้เธอ เธอก็ว้ายตอแหลมาก จากนั้นก็มีข้อความเด้งขึ้นมาว่า เธอชอบชุดเดรสสีเหลืองสดใสของฉันไหมคะคุณพวกเธอ เธอก็ตะโกนใส่หน้ามาเลยว่า ปล่อยให้กูอยู่คนเดียวได้ไหมฮะอีดอกทอง มันก็ไม่ได้สนใจคำพูดของอีเด็กเมื่อวานซืนนักหรอก มั่นกีเข้าไว้ยิ้มต่อไป จากนั้นมันก็เดินบิดกีไปมา แต่คราวเนี้ยถ้าเดินแปลกๆ เหมือนคนที่อั้นเยี่ยวไว้แล้วค่อยๆเดินน่ะนปจตเยี่ยวจะแตกและด้วยความหวาดกลัว เธอก็เดินถอยหลังมาเรื่อยๆ จนถึงขอบสระแต่เธอก็เหมือนจะฉลาดรู้ว่าถึงขอบสระก็เลยหยุด แต่ก็โง่อยู่ดีแหละทำไมไม่วิ่งออกข้างๆล่ะอีควาย สุดท้ายเธอก็โดนผีบิดกีดึงลงสระแล้วก็จมลงไปใต้บาดาล เวลาต่อมาเธอก็กลายเป็นผีสาวยิ้มสวยบิดกีคนต่อไป มีเป็น10ตัวแล้วมั้งเนี่ย ไม่จบไม่สิ้นนะมึงอะ่ะ เธอก็ค่อยๆเดินขึ้นมาจากสระน้ำแบบ fierce กีสุดๆ ก่อนที่จะพุ่งใส่กล้อง เป็นฉากจบที่แสนจะคลาสสิกของหนังแฟรนไชส์นี้ ต่อไปอยากให้มันไปบิดที่ไหนต่อ แล้วคุณชอบอะไรในผีบิดกี อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ ระวังผีบิดกีไว้ให้ดีๆ มันจะมาสิงกีคุณแบะ บิดแรงไม่เกรงใจใคร บิดกีเรนเจอร์แรปเตอร์